เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญา ทงเราหัวใจเดียวกัน
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงนี้ของรายการ Life Channel by Yamaha นะคะ สัปดาห์นี้เรายังคงเกาะติดกับงาน Motor Show สองพันยี่สิบสอง ภายในบูธของ Yamaha ปีนี้เร้าใจสุดๆ ภายใต้คอนเซปต์ Yamaha Motorverse อาณาจักรยานยนต์แห่งความเร้าใจ สู่สังคมแห่งอนาคตน่าคอนเซปต์ก็บอกอยู่แล้วนะคะว่า Yamaha จัดเต็มและ Yamaha เป็นผู้นำเรื่องของรถในอนาคตนั่นเองนะคะ ปีนี้ Yamaha จัดรถจักรยานยนต์ออกมาเป็นซีรีส์พร้อมนวัตกรรม อี วี สุดล้ำพร้อมโมเดลใหม่ถึง หก รุ่นด้วยกัน แล้วก็อีกหนึ่ง Special Edition นี่เลยค่ะ ผู้บริหารใหญ่ของบริษัทไทย Yamaha มอเตอร์จำกัด คุณพงศธรเอื้อมงคลชัยนะคะ ท่านผู้บริหารท่านนี้เป็นผู้นำรุ่นใหม่ ที่มีความทันสมัย พร้อมกับมีการเปิดตัวรถ All New อาร์ สิบห้า Connected และรุ่นพิเศษนั่นคือ All New อาร์ สิบห้า เอ็ม Connected รุ่นนี้มี เอ บี เอส ค่ะคุณผู้ชมคะ มีถึง สี่ สีด้วยกันนะคะ ดูผิวเผินนะคะคุณผู้ชมคะ จะเหมือน อาร์ วัน เอ็ม เลยนะคะ ในราคาที่เร้าใจจริงๆ ไปดูได้นะคะ ตัวจริงอยู่ที่ Yamaha Booth ที่งาน Motor Show เมืองทองธานีนะคะเดี๋ยวเราไปฟังคุณพลพัฒน์ปวีชานนท์ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายการตลาดกลุ่มรถสปอร์ตและกลุ่มรถครอบครัวบริษัทไทย Yamaha มอเตอร์จำกัดกันค่ะ
และสำหรับอีกหนึ่งไฮไลท์ในงาน Motor Show สองพันยี่สิบสอง ในปีนี้นะครับ กับครั้งแรกในการเปิดตัว All New Yamaha อาร์ สิบห้า มีอยู่ด้วยกัน สอง รุ่นนะครับ ได้แก่รุ่นแรก All New Yamaha อาร์ สิบห้า Connected นะครับ เป็นรุ่นเริ่มต้นหรือว่ารุ่น Standard นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ และสำหรับรุ่นที่ สอง คือเป็นรุ่นท็อปนะครับ All New Yamaha อาร์ สิบห้า เอ็ม Connected เอ บี เอส นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท แต่รุ่นนี้มีสีพิเศษเพิ่มมาอีกหนึ่งสีนะครับ คือเป็นสีขาวแดง เป็นสีฉลองครบรอบ หกสิบ ปี ของการแข่งขัน World Grand Prix Championship นะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ และสำหรับพิเศษนะครับ คนที่จองผ่านทางออนไลน์ หนึ่งร้อย คนแรกนะครับ จะได้รับสิทธิพิเศษนะครับ ของแถมมูลค่ารวมมากกว่า สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ สำหรับคนที่จอง หนึ่งร้อย ท่านแรก เราจะนำชื่อไปจับรางวัลนะครับ เพื่อที่จะได้รับป้ายทะเบียนหมายเลขหนึ่ง ซึ่งมีอยู่แค่ท่านเดียวเท่านั้นที่จะได้รับไปนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ ไปติดตามข่าวสารแล้วก็การจับจองได้ผ่านทางออนไลน์นะครับ ทาง Yamaha Society Thailand นะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับโปรโมชั่นดีๆ แล้วก็เจ้าตัว All New Yamaha อาร์ สิบห้า ที่เปิดตัวในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
สำหรับรถรุ่น All New Yamaha อาร์ สิบห้า Connected และ All New Yamaha อาร์ สิบห้า เอ็ม Connected เอ บี เอส ซึ่งเป็นกลุ่มรถ Racing Sport เป็นรุ่นเรือธงที่ Yamaha ครองส่วนแบ่งตลาดเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทย ในกลุ่มรถสปอร์ต หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี All New Yamaha อาร์ สิบห้า Connected ดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน ด้วยการดีไซน์แบบ Aerodynamic ไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี แบบ Twin Eyes พร้อมไฟ Monofocus แอล อี ดี มาพร้อมกับแอปพลิเคชัน Y Connect เทคโนโลยีจาก Yamaha อันนี้สุดล้ำนะคะคุณผู้ชมคะให้กับผู้ขับขี่และเชื่อมต่อกันเป็นหนึ่งเดียวกับมือถือของผู้ขับขี่ อย่าลืมนะคะซื้อ Yamaha ทุกรุ่นแล้ว รุ่นไหนที่มี Y Connect ช่วยกรุณา regis กันนิดนึง คุณผู้ชมนะคะก็จะได้ใช้ประสิทธิภาพของรถที่ทันสมัยอย่างเต็มที่ พร้อมกันนี้มีถึงสองสีใหม่ สีน้ำเงินแล้วก็สีดำ ราคาแนะนำที่บูธเลยนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และรุ่นท็อป All New Yamaha อาร์ สิบห้า เอ็ม Connected เอ บี เอส ที่เพิ่มความเร้าใจยิ่งขึ้นด้วยเทคโนโลยีจากสนามแข่ง ระบบ Quick Shifter เปลี่ยนเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์และระบบ Traction Control ป้องกันการลื่นไถลของล้อหน้า ระบบเบรก เอ บี เอส ช่วยให้คุณหยุดรถอย่างมั่นใจในสถานการณ์ที่คับขัน แม่จัดเต็มจริงๆ และมีระบบ Traction Control ป้องกันการลื่นไถลของล้อหลัง และระบบ เอ บี เอส ช่วยให้คุณหยุดรถอย่างมั่นใจในสถานการณ์คับขัน และเปิดตัวพร้อมสีใหม่ สีเทาและก็สีดำในราคาแนะนำ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท และสีขาวแดงลาย Yamaha World Grand Prix ฉลองครบรอบ หกสิบ ปีในราคาแนะนำ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท และคุณผู้ชมยังเท่ไปกับเครื่องแต่งกาย R Series Collection ที่ออกแบบมาให้เหมาะสมกับสาย Racing Sport ตัวจริงอย่างคุณผู้ชมค่ะ รีบๆไปกันนะคะ พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายของงาน Motor Show ปี สองพันยี่สิบสอง เดี๋ยวคุณผู้ชมจะไปจองรถรุ่นนี้กันไม่ทันนะคะ ตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ แล้วกลับไปพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาถ้าเราหัวใจเดียวกัน